ขอคืนความสุขให้เธอประชาชน
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่รักทุกคนก่อนอื่นผมขอแสดงความห่วงใย ไปยังพี่น้องประชาชนที่อยู่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคเหนือ ที่ขณะนี้กำลังประสบปัญหาภัยหนาวอยู่นะครับ ผมก็ได้สั่งการให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องได้เร่งดำเนินการให้ความช่วยเหลือไปแล้ว ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนทั้งภาคธุรกิจองค์กรเอกชนต่างๆที่ได้มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือพี่น้องผู้ประสบภัยในครั้งนี้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นั้นมีอยู่หลายประเด็นด้วยกันที่ผมอยากจะเรียนชี้แจงเพื่อสร้างการรับรู้ความเข้าใจให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ในเรื่องของการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันนั้นผมได้จัดตั้งคณะกรรมการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติของคสช.เพื่อจะบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันของทั้งภาครัฐเอกชนและประชาสังคมเข้าด้วยกัน โดยคณะกรรมการนี้จะทำงานควบคู่ไปกับคณะกรรมการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ชาติว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตภาครัฐ ที่จะมุ่งเน้นในเรื่องของการปฏิบัติของหน่วยงานภาครัฐแต่วันพุธที่ผ่านมานั้นได้มีการประชุมนัดแรกและที่ประชุมได้มีมติในการวางกรอบการทำงาน แก้ไขปัญหาทุจริตออกเป็น4ด้านด้วยกันนะครับเรียกง่ายๆว่านโยบาย4ป.ก็คือในด้านการป้องปรามเป็นการวางมาตรฐานการป้องกันต่างๆเช่นการแก้ไขระเบียบจัดซื้อจัดจ้างการนำมาตรการจัดซื้อจัดจ้างสากลมาประยุกต์ใช้ ข้อตกลงสัญญาคุณธรรมและการแก้ไขกฎหมายต่างๆเช่นเพิ่มบทลงโทษให้ครอบคลุมทั้งผู้ให้และผู้รับ เพิ่มมาตรการดำเนินการกับข้าราชการที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับการทุจริตคอร์รัปชัน และการปฏิรูปโครงสร้างรัฐวิสาหกิจเพื่อป้องกันการทุจริตคอร์รัปชัน ในด้านการปราบปรามนั้นรัฐบาลทราบดีว่าพี่น้องประชาชนมีความห่วงใยต่อปัญหาคอร์รัปชัน และอยากเห็นคดีความทุจริตต่างๆมีข้อยุติโดยเร็วซึ่งคสช.และรัฐบาลกำลังเร่งรัดติดตามความคืบหน้าของคดีทุจริตคอร์รัปชันหลายคดีนะครับที่สร้างความเสียหาย ให้กับประเทศชาติให้ได้ข้อยุติโดยเร็วเปิดช่องทางให้ประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติสามารถแจ้งเบาะแสการกระทำความผิดในเรื่องทุจริตคอร์รัปชันผ่านศูนย์รับแจ้งเบาะแสของทำเนียบรัฐบาลและส่วนราชการต่างๆในด้านการปลุกจิตสำนึกนั้นประชาชนทุกคนนั้นต้องร่วมกันในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตโดยต้องร่วมกันเป็นหูเป็นตาแจ้งเบาะแส โดยเฉพาะสื่อมวลชนต้องช่วยเป็นสื่อให้ทุกคนและสังคมทราบถึงการกระทำความผิดและสุดท้าย ป.สุดท้ายนะครับคือในด้านการประชาสัมพันธ์ ให้รับรู้รับทราบ ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับ สำหรับในเรื่องของการเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณ จากการพบปะหารือกับตัวแทนนักธุรกิจหลายกลุ่มนะครับเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานั้น ก็เป็นที่เข้าใจตรงกันว่าเศรษฐกิจในโลกปีนี้มีแนวโน้มชะลอตัว ซึ่งจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อเศรษฐกิจไทย ทั้งในด้านการส่งออกและการลงทุนจากต่างประเทศ ดังนั้นรัฐบาลจะกำหนดมาตรการเพิ่มเติมเพื่อเร่งรัดการใช้จ่ายงบประมาณภาครัฐ ให้เม็ดเงินเหล่านั้นเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อสร้างความมั่นใจต่อภาคธุรกิจนักลงทุนต่างๆสำหรับปัญหาการเบิกจ่ายงบลงทุนที่มีความล่าช้านั้น จะให้คณะกรรมการร่วมระหว่างภาครัฐและเอกชนระดับจังหวัดที่เรียกว่ากรอจังหวัดนะครับ คณะกรรมการบริหารงานจังหวัดแบบบูรณาการกบจ.ที่มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานได้เข้ามามีส่วนร่วมช่วยกันเร่งรัดผลักดันการเบิกจ่าย ในงบลงทุนในโครงการต่างๆ ทั้งนี้จำเป็นต้องอาศัยทั้งภาครัฐและภาคเอกชนในพื้นที่นะครับเพื่อให้การดำเนินการต่างๆนั้นเป็นไปด้วยความรวดเร็วยิ่งขึ้นก็ให้ติดตามเรื่องนี้ต่อไปนะครับ ในเรื่องของการจัดระเบียบสังคมนั้นก็มีหลายอย่างด้วยกันไม่ว่าจะเป็นความเป็นระเบียบเรียบร้อยการ ทำธุรกิจสีเทานะครับที่ไม่ถูกกฎหมายและในเรื่องของการประชานิยมที่ไม่ถูกต้องนะครับหลังจากวันที่ 22 พฤษภาคมที่ผ่านมานั้นคสช.และรัฐบาลก็ได้มีการปฏิรูปโครงสร้างในหลายๆด้านได้กำหนดนโยบายวางแนวทางในการบัตรในเรื่องการบริหารจัดการแผ่นดินให้มีความยั่งยืน โดยการลดโครงการประชานิยมต่างๆที่ไม่เป็นประโยชน์นะครับสร้างความเสียหายให้กับระบบการเงินการคลังการปราบปรามคอร์รัปชันอย่างจริงจังและการจัดระเบียบสังคม ในเรื่องของการจัดระเบียบถนนหนทางการบุกรุกที่ดินการปราบปรามยาเสพติดผู้มีอิทธิพลและการพนัน อาจจะทำให้เม็ดเงินหายไปจากระบบเศรษฐกิจเป็นจำนวนมากพอสมควรนะครับเม็ดเงินเหล่านั้นส่งผลกระทบโดยตรงให้กับผู้มีรายได้น้อยนะครับที่ต้องการ ที่มีอาชีพในการหาเช้ากินค่ำนะครับ แต่ในเรื่องนี้การปราบปรามสิ่งผิดกฎหมายเหล่านี้นั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับที่เราจำเป็นต้องยุติให้ได้เพื่อจะปรับโครงสร้างประเทศให้เติบโตได้อย่างยั่งยืนแล้วก็หาอาชีพรายได้ให้กับประชาชนทุกผู้ทุกฝ่ายในทางที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็ดีขึ้นต่อไปนะครับในระยะเวลาสั้นนะครับพยายามทำเต็มที่ในเรื่องนี้ ในเรื่องของการสร้างความเข้มแข็งเพื่อเพิ่มขีดความสามารถของประเทศ เพื่ออนาคตนั้น เนื่องจากที่ผ่านมานั้นประเทศไทยขาดการสร้างความเข้มแข็งให้กับภาคการผลิตและภาคการเกษตรมาเป็นเวลานานปัจจุบันนั้นรัฐบาลกำลังเดินหน้านะครับในการสร้างความมั่นคงและความเข้มแข็งให้แก่พี่น้องชาวเกษตรกรในระยะยาวเช่นการส่งเสริมการทำเกษตรอินทรีย์ ซึ่งจะช่วยลดต้นทุนและเพิ่มรายได้อีกทั้งจะเป็นการผลิตตามความต้องการของตลาด ซึ่งเป็นที่นิยมสินค้าเพื่อสุขภาพ อาจจะทำให้ผลิตผลนั้นได้ราคาดีขณะเดียวกันนั้นรัฐบาลได้สั่งให้มีการพัฒนาตลาดกลางสินค้าการเกษตรชุมชนในท้องที่เพื่อให้เกษตรกรสร้างความรู้ความเข้าใจถึงกลไกตลาดและกำหนดราคาที่เหมาะสมด้วยตนเองนะครับ โดยไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง ผู้บริโภคนั้นก็สามารถที่จะไปซื้อสินค้าที่สดใหม่ได้โดยตรงจากผู้ผลิตในราคาที่เป็นธรรม เป็นพื้นที่ที่ผู้ผลิตสามารถแลกเปลี่ยนความรู้ต่างๆในการที่จะผลิตสินค้าเกษตรเป็นการสร้างความเข้มแข็งของชุมชนอีกทางหนึ่งด้วยสำหรับคนในชุมชนไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้แรงงานพ่อค้าแม่ขายก็สามารถที่จะเดินขี่จักรยานขับรถไปยังตลาดที่อยู่ใกล้ๆนะครับประหยัดทั้งเวลาค่าใช้จ่ายในการเดินทางได้อีกด้วยนะครับนอกจากนั้นยังมีการดำเนินการในเรื่องของการโซนนิ่ง การกำหนดพื้นที่การเปลี่ยนแปลง การเพาะปลูกนะครับ การจัดตั้งธนาคารปุ๋ยธนาคารเมล็ดพันธุ์การจัดหาตลาดใหม่ๆเพื่อจะส่งออกสินค้าการเกษตรเหล่านี้เป็นต้นนะครับในปีนี้นั้นกระทรวงเกษตรได้จัดตั้งศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชนรวมทั้งหมด 882 แห่งในทุกอำเภอทั่วประเทศ 1 อำเภอ 1 ศูนย์นะครับ ซึ่งกรมส่งเสริมก็ได้นำเทคโนโลยีปุ๋ยสั่งตัดมาใช้ในพื้นที่ชลประทานภาคกลาง 20 จังหวัดก็พบว่าชาวนานั้นสามารถจะลดปุ๋ยเคมีได้ 47% และผลิตข้าวเพิ่มขึ้นอีก 7% นะครับต้นทุนในการปลูกข้าวจะลดลงเฉลี่ย 400-500 บาทเพื่อจะแก้ปัญหาปุ๋ยผิด ปุ๋ยปลอมปุ๋ยแพงอย่างเป็นรูปธรรม นอกจากนั้นได้มีการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้การเกษตรแบบเบ็ดเสร็จอีกกว่า 800 ศูนย์ทั่วประเทศนะครับเพื่อเป็นช่องทางให้ความรู้และก็สนับสนุนการเกษตรให้กับพี่น้องเกษตรกรเติบโตได้อย่างมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนนะครับ ในเรื่องของการพัฒนาฝีมือแรงงานผมรับทราบมาตอนนี้นั้นปัญหาสำคัญของภาคธุรกิจมากก็เนื่องจากว่าแรงงานเราขาดแคลนนะครับในทุกภาคอุตสาหกรรม หากเราไม่มีการเตรียมการไม่มีการพัฒนาแรงงาน ปัญหาแรงงานดังกล่าวนั้นจะทวีมากขึ้น ทำให้เกิดปัญหาในเรื่องการประกอบการนะครับรัฐบาลได้อนุมัติโครงการพัฒนาฝีมือแรงงานไปแล้วหลายโครงการผ่านทางกระทรวงเกษตรในเรื่องการอบรมความรู้ต่างๆให้เกษตรกรกระทรวงศึกษาและกระทรวงแรงงานไม่ว่าจะเป็นในระดับอาชีวะหรืออุดมศึกษา ในการฝึกอบรมเพิ่มทักษะในการทำงานโดยเฉพาะยิ่งการส่งเสริมการพัฒนาอาชีวศึกษาให้ตรงกับความต้องการของตลาดแรงงานเตรียมการสู่ AEC ในปีหน้าด้วยนะครับ ได้มีการจัดทำความร่วมมือทวิภาคีระหว่างสถานศึกษาและผู้ประกอบการในการผลิตแรงงานฝีมือคือไปฝึกที่โรงงานเลยนะครับในการใช้เครื่องไม้เครื่องมือแล้วก็มีตัวอย่างแบบอย่างหรือมีเครื่องยนต์เครื่องจักรที่ให้ฝึกได้โดยตรงนะครับทั้งนี้เพื่อจะเตรียมการป้อนเข้าสู่อุตสาหกรรมที่ต้องการภายในประเทศ ตลอดจนมีการปรับเปลี่ยนทัศนคติส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีเน้นย้ำจุดยืนที่ว่านักเรียนอาชีวะนั้นจะต้องเป็นกลุ่มที่สร้างความเข้มแข็งให้กับเศรษฐกิจไทย ในเรื่องของการส่งเสริมการลงทุนนั้นได้มอบหมายให้ BOI ไปพิจารณาปัญหาการขาดแคลนแรงงาน ในอุตสาหกรรมต่างๆนะครับอาจจะต้องมีการอนุญาตให้สามารถนำเข้าแรงงานได้หากมีความจำเป็นนะครับและก็ไม่มีผลกระทบต่อความมั่นคง และมีผลกระทบต่อแรงงานภายในประเทศ ก็เป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับ ทั้งนี้เพื่อให้สอดคล้องกับการเปิดรับ AEC ในปลายปีนี้ การลงทุนที่ผ่านมานั้นของ BOI มีจำนวนเพิ่มขึ้นมาก แต่เราก็ต้องสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนอย่างต่อเนื่อง หลังวันที่ 22 พฤษภาคม 2557 นะครับ ก็มีโครงการที่ขอรับการส่งเสริมการลงทุนมากกว่า 1,080 โครงการ รัฐบาลได้มีการอนุมัติโครงการไปแล้วกว่า 1,050 โครงการ ก็คิดเป็นเม็ดเงินลงทุนประมาณ 680,000 ล้านบาทแล้วนะครับ สำหรับต้นปีนี้การท่องเที่ยวถือว่าเป็นเครื่องมือหลักที่จะนำรายได้เข้าสู่ประเทศได้เร็วที่สุด รัฐบาลโดยกระทรวงการท่องเที่ยวได้จัดทำโครงการท่องเที่ยววิถีไทย Discover Thainess นะครับเพื่อรณรงค์ให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวประเทศไทย จะทำให้เกิดธุรกิจต่อเนื่องต่อผลิตภัณฑ์ สินค้า และการบริการต่างๆของไทย ซึ่งจะนำรายได้มาสู่ชุมชนและท้องถิ่นนะครับ เช่นเรื่องสมุนไพร เครื่องสำอาง ยาพื้นบ้าน อาหาร ผ้าไหม สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับ นอกจากนี้ก็ได้สั่งการให้กระทรวงการท่องเที่ยว ได้มีการพัฒนาท่าจอดเรือสำราญ ท่าเรือยอชต์ที่จังหวัดภูเก็ต และจังหวัดอื่นๆให้เป็นรูปธรรมที่มีศักยภาพ เพื่อจะเป็นช่องทางใหม่ในการเปิดรับนักท่องเที่ยว รวมทั้งการพัฒนาตลาดน้ำโดยการพัฒนาคูคลองให้น้ำใส เพื่อจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆ และต่อเนื่องกับชุมชนที่เป็นวิถีไทยด้วยนะครับ ในเรื่องการเชื่อมโยงโครงสร้างพื้นฐานนั้น การดำเนินการเพิ่มขีดความสามารถของประเทศ ที่จะต้องเตรียมการไว้ในวันนี้นั้น ทุกภาคส่วนเห็นตรงกันว่าต้องรีบดำเนินการในเรื่องการวางรากฐานโครงสร้างพื้นฐานคมนาคมขนส่ง หลายโครงการมีความคืบหน้าไปมากแล้วนะครับ เช่น เส้นทางรถไฟทางคู่นะครับ 6 เส้นทางเป็นระยะทาง 873 กิโลเมตร เริ่มดำเนินการแล้วในหลายด้าน คาดว่าจะเริ่มก่อสร้างภายในไตรมาส 3 ของปีนี้นะครับ ในส่วนของรถไฟฟ้านั้นหลายเส้นได้ก่อสร้างไปแล้วเป็นส่วนใหญ่ ทั้งรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อน บางซื่อตลิ่งชัน สายสีม่วง บางใหญ่เตาปูน และส่วนต่อขยายต่างๆ เช่น สายสีเขียวเข้ม แบริ่ง สมุทรปราการ สายสีน้ำเงิน บางซื่อ ท่าพระนะครับ หัวลำโพง บางแค ก็ได้มีความคืบหน้าไปมาก สำหรับท่าอากาศยานหลายแห่งก็ได้ เริ่มดำเนินการปรับปรุงไปแล้ว เช่น ท่าอากาศยานภูเก็ต ก็คาดว่าจะปรับปรุงแล้วเสร็จภายในเดือนมิถุนายนปีนี้นะครับ ส่วนท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเฟส 2 และการสร้างทางวิ่งสำรองนั้นกำลังอยู่ในกระบวนการขั้นตอนการออกแบบเพื่ออนุมัติโครงการนะครับ คาดว่าจะเริ่มก่อสร้างในปีหน้า สำหรับการพัฒนาท่าเรือแหลมฉบัง และการพัฒนาศูนย์ขนส่งตู้สินค้าทางรถไฟ ก็จะเริ่มดำเนินการก่อสร้างให้ทันภายในกลางปี 2558 นะครับ โครงสร้างพื้นฐานทั้งหมดที่กล่าวมานี้จะเชื่อมต่อจุดยุทธศาสตร์หลัก ที่จะเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้านและภูมิภาค โดยจะ เชื่อมต่อกับด่านชายแดนที่สำคัญที่ติดต่อกับเพื่อนบ้าน ซึ่งรัฐบาลมีแผนจะพัฒนาให้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ คราวนี้ก็ได้มีการอนุมัติพื้นที่เป้าหมายไปแล้ว 5 พื้นที่นำร่องนะครับ บวกหนองคายด้วย ทั้งนี้ก็จะมีการส่งเสริมสิทธิประโยชน์ในการลงทุนจะตั้งศูนย์ One Stop Service นะครับให้ง่ายต่อการติดต่อ และการพัฒนาสาธารณูปโภคต่างๆโดยมีการเชื่อมโยงทุกภาคส่วนของประเทศเข้ากับเขตเศรษฐกิจพิเศษชายแดนนี้นะครับซึ่งจะช่วยพัฒนาภูมิภาคอาเซียนของเราก่อให้เกิดการจ้างงานสร้างรายได้ให้คนในพื้นที่ช่วยเอกชนที่ไปลงทุนในพื้นที่ดังกล่าวนั้นได้รับความสะดวกในการผ่านแดนของแรงงาน ซึ่งได้มีการดำเนินการไปได้บางส่วนนะครับเช่นเตรียมการในเรื่องการสแกนบัตรแรงงานที่ข้ามฝั่งเข้ามาทำงานแบบเช้าไปเย็นกลับในเขต ชายแดนหลายพื้นที่นะครับ อันนี้จะช่วยประหยัดต้นทุนของผู้ประกอบการที่จะเข้าไปลงทุนตั้งโรงงานตามเขตแนวตะเข็บชายแดนทั้งสองฝั่งเลยนะครับในเรื่องค่าแรงค่าใช้จ่ายแล้วก็คงจะต้องมีการจัดเตรียมที่พักให้กับแรงงานด้วยนะครับนอกจากเรื่องของโรงงานแล้วก็คงเป็นเรื่องของการ จัดตั้งเป็นศูนย์ รวบรวมสินค้านะครับแลกเปลี่ยนสินค้ารับซื้อผลิตผลทางการเกษตรประเทศเพื่อนบ้านด้วยเพื่อจะนำมาปรับปรุงคุณภาพและส่งออกไปประเทศที่3หรือนำมาเป็นวัสดุต้นทุนนะครับอย่างที่เคยกลับเรียนมาแล้ว ในเรื่องการพัฒนาขีดความสามารถทั้งหมดนี้ก็ได้สั่งการไปหมดแล้วนะครับทุกภาคส่วนจะต้องดูแลให้เกิดขึ้นโดยเร็ว แล้วก็ทั้งนี้จะต้องเชื่อมโยงกับยุทธศาสตร์ชาติมีความต่อเนื่องสอดคล้องกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเส้นทางคมนาคมขนส่งโครงสร้างพื้นฐานระบบโลจิสติกส์ต่างๆรวมไปถึงการโซนนิ่งพื้นที่นะครับที่จะต้องทำการเกษตรชลประทานอุตสาหกรรมแล้วก็การพัฒนาเมืองนะครับพัฒนาสถานศึกษาในเขตภูมิภาคทุกอย่างจะต้องมีความสอดคล้องกันทุกด้าน สามารถจะเชื่อมโยงนะครับไปสู่เขตเศรษฐกิจพิเศษได้ ส่วนราชการนั้นต้องบูรณาการร่วมกันนะครับหากต่างคนต่างทำนั้นมันก็จะทำให้เกิดการแบ่งแย่งผลประโยชน์นะครับแล้วก็เกิดความไม่ทั่วถึงแล้วก็ทำไม่ได้นะครับเพราะกฎหมายมันก็มีอยู่หลายตัวเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามทำให้ได้อะไรเกิดก่อน ได้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับทุกคนต้องคำนึงถึงประเทศชาติเป็นหลักนะครับเราต้อง นำร่องให้ได้นะครับในปีนี้ให้ได้นะครับรัฐบาลนั้นจะมีหน้าที่ในการวางรากฐาน สนับสนุนจัดหางบประมาณจัดหาผู้ลงทุนร่วม นะครับเพื่อจะนำไปสู่การพัฒนาในภูมิภาคต่อไปซึ่งในขณะนี้ภาคเอกชนก็หลายๆแห่งนะครับก็ได้เสนอมาแล้วว่าพร้อมที่จะสนับสนุนร่วมการลงทุนนะครับให้กับรัฐบาลนี้ด้วยเพื่อจะให้ทุกภาคส่วนเจริญเติบโตไปได้ด้วยกันอย่างยั่งยืนนะครับดูแลลดความเหลื่อมล้ำให้กับประชาชนตามแนวชายแดนหรือในพื้นที่ที่ห่างไกลนะครับ สำหรับในเรื่องของการกระจายรายได้และลดความเหลื่อมล้ำรัฐบาลก็ได้แก้ปัญหาหลายประเด็นด้วยกันนะครับได้แบ่งออกเป็นทั้งระยะสั้นระยะเร่งด่วนทำทันทีนะครับและระยะยาวที่จะต้องวางรากฐานให้แก่ประเทศในอนาคต ในระยะสั้นนั้นดำเนินการไปแล้วก็เช่นการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาสวนยางการจ่ายเงินไร่ละ1,000 บาทนะครับก็เร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จให้ได้โดยเร็ว อย่างไรก็ตามในเรื่องการวางรากฐานระยะยาวนั้นรัฐบาลก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับเช่นการปฏิรูปโครงสร้างภาษีที่จะช่วยในการกระจายรายได้ภาษีมรดก หรือภาษีอื่นๆทั้งระบบนะครับก็อยู่ในขั้นตอนการพิจารณาของครม.และสนช.นะครับภาษีที่ดินปลูกสร้างที่ดินสิ่งปลูกสร้าง ก็อยู่ในการพิจารณารายละเอียดของกระทรวงการคลังอยู่นะครับ และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสภากฤษฎีกาด้วยนะครับรวมไปถึงการปรับฐานเงินเดือนข้าราชการลูกจ้างที่มีรายได้น้อย การเพิ่มเงินดูแลผู้เกษียณอายุคนชราได้มีการพิจารณาอย่างรอบคอบทั้งนี้ก็ต้องระมัดระวังไม่เป็นภาระการเงินการคลังของประเทศนะครับทั้งนี้เพื่อจะเป็นการลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมรัฐบาลก็ได้ดำเนินการต่างๆอาทิเช่นการเข้าถึงทรัพยากรเช่นโครงการพัฒนาพื้นที่สาธารณะริมแม่น้ำเจ้าพระยาให้เป็นที่พักผ่อนท่องเที่ยวและออกกำลังกายสำหรับประชาชนโดยทั่วไปที่ผ่านมานั้นพื้นที่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยานั้นจะถูก ยึดครองอยู่อาศัยใช้ประโยชน์โดยคนกลุ่มน้อยนะอาจจะผิดกฎหมายด้วยนะครับทำให้ประชาชนส่วนใหญ่ทั้งของประเทศเข้าไปไม่ถึง ก็จะจัดให้มีถนนคนเดินนะมีสวนสาธารณะให้เป็นพื้นที่ที่ให้ประชาชนทุกคนเข้าถึงในพื้นที่ที่เป็นริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับก็คงจะเป็นการออกแบบในชั้นต้นแล้วก็จะนำขออนุมัติครม.จากทางงบประมาณนะครับขอความร่วมมือจากภาคเอกชนภาคประชาชนด้วยก็ขอความร่วมมือในเรื่องนี้ด้วยนะครับถ้าเราไม่ทำวันนี้มันก็จะมีผลในวันหน้านะครับเราต้องดูแลประชาชนทุกพวกทุกฝ่ายให้ได้แล้วก็ทำยังไง ให้มันสอดคล้องกันในเรื่องของการป้องกัน ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยนะครับตลิ่งที่จะพังทลายต่อไปในอนาคตก็ต้องแก้ปัญหาทั้งหมดนะครับเพราะเป็นผลผูกพันต่อเนื่องกันมายาวนานแล้วในเรื่องที่2ในเรื่องการพัฒนาเส้นทางจักรยานเพิ่มเติมในทุกพื้นที่ที่ผ่านมานั้นเราก็ได้เริ่มไปแล้วนะครับในเส้นทางนำร่องวันนี้ก็เพิ่มเติมไปหลายที่ทุกจังหวัดแล้วก็คราวนี้ก็กระทรวงการท่องเที่ยวแล้วก็กระทรวงหนึ่งก็มีการจัด ขบวนคาราวานจักรยานนะครับก็ร่วมกันในการขี่เข้าไปในประเทศเพื่อนบ้านในเส้นทางที่ปลอดภัยนะครับ ต่อไปเรื่องที่3คือการช่วยเหลือด้านคดีความเช่นในการผลักดันพรบการดำเนินคดีแบบกลุ่มในการฟ้องร้องคดีที่เกี่ยวกับหลักทรัพย์ซึ่งเป็นการเปิดช่องของกฎหมายนะครับช่วยเหลือผู้เสียหายที่เป็นจำนวนมากรวมฟ้องคดีและดำเนินคดีในคราวเดียวกันนะครับเพื่อจะคุ้มครองประโยชน์ของประชาชนผู้รับความเสียหายอย่างเท่าเทียมและทั่วถึงให้รวดเร็วทันเวลาด้วยนะครับ ในเรื่องที่4การจัดตั้งกองทุนยุติธรรมสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยที่จะต้องเข้าต่อสู้ในคดีความนะครับก็ดำเนินการไปแล้ว ในเรื่องที่5เรื่องการจัดทำนาโนไฟแนนซ์นะครับให้เป็นแหล่งเงินกู้ โดยได้เชิญสถาบันการเงินต่างๆเข้าร่วมโครงการปล่อยเงินกู้ สำหรับผู้ประกอบการรายเล็กรายย่อยนะครับวงเงินรายละไม่เกิน 100,000 บาทอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 3ต่อเดือนหรือร้อยละ 36ต่อปีนะครับก็อันนี้ก็เฉพาะผู้เดือดร้อนนะครับเพราะถ้าไม่เดือดร้อนก็อย่าไปกู้เลยนะครับวันนี้ปัญหาหนี้ครัวเรือนมากนะครับการใช้บัตรเครดิตอะไรต่างๆก็มีปัญหาหมดนะครับเพราะฉะนั้นภาคเศรษฐกิจก็ต้องดูด้วยขีดความสามารถในการใช้หนี้อะไรต่างๆมันเป็นปัญหาทั้งหมดมันทำให้ประชาชนนั้น ที่มีรายได้น้อยนั้นมีปัญหานะครับแล้วก็ถ้าหากว่าเราแก้ไขหนี้ได้ เขาก็จะสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนขจัดปัญหาผู้มีอิทธิพลปล่อยเงินกู้เอารัดเอาเปรียบดอกเบี้ยสูงผิดกฎหมายนะครับเราก็มีกฎหมายออกมาแล้วในเรื่องการดูแลทั้งเจ้าหนี้ลูกหนี้เหล่านี้นะครับ
ขอคืนความสุขให้เธอประชาชน